ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พ่อจะมาเล่าประวัตินักฟุตบอลแฮร์รี่เคนนะครับ แฮร์รี่เอ็ดเวิร์ดเคน เกิด 28 กรกฎาคม คศ 1993 เป็นนักฟุตบอลชาวอังกฤษ ปัจจุบันเล่นในตำแหน่งกองหน้าให้กับไบเอิร์นมิวนิกในบุนเดสลีกาและเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษ เคนได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในกองหน้าที่มีฝีเท้ายอดเยี่ยมที่สุดในปัจจุบัน เขามีจุดเด่นในเรื่องทักษะการทำประตู และการเคลื่อนที่ เขาครองสถิติเป็นผู้ทำประตูสูงสุดของท็อตแนมฮอตสเปอร์และทีมชาติอังกฤษ และเป็นผู้ทำประตูสูงสุดเป็นอันดับสองตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอีกด้วย ชื่อเต็มแฮร์รี่ เอ็ดเวิร์ด เคน วันเกิด 28 กรกฎาคม คศ 1993 30 ปี สถานที่เกิด วอลแทมสโตว์ ประเทศอังกฤษ ส่วนสูง 188 เมตร ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ข้อมูลสโมสร สโมสรปัจจุบันไบเอิร์นมิวนิกหมายเลข 9 เคยเกิดและเติบโตในเขตการปกครองของย่านวอลแทมฟอเรสต์ในลอนดอน โดยเริ่มอาชีพนักฟุตบอลกับสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยผลงานอันโดดเด่นตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะเยาวชนรวมทั้งมีพัฒนาการที่ดีอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เคนติดทีมเยาวชนของทีมชาติอังกฤษครั้งแรกในคศ 2009 ในช่วงเวลาดังกล่าว เคนยังไม่สามารถยึดตำแหน่งในการเล่นระดับสโมสรได้ และถูกปล่อยยืมตัวไปหลายฤดูกาลให้กับสโมสรต่างๆ เช่น เลย์ตันโอเรียน มิลวอลล์ เลสเตอร์ซิตี้ และนอริชซิตี้ อย่างไรก็ตาม เคนได้เริ่มได้รับโอกาสในการลงเล่นเป็นตัวจริงให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในคศ 2014 จากการคุมทีมของเมาริซิโอ โปเชติโน โดยในฤดูกาลดังกล่าว เคนทำสถิติเป็นผู้เล่นที่ทำประตูสูงที่สุดให้กับทีมจำนวน 31 ประตู รวมทุกรายการ และได้รับรางวัลผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2014-15 รวมทั้งเป็นผู้ทำประตูสูงสุดอันดับสองในลีกจากผลงาน 21 ประตู ต่อมาทั้งในฤดูกาล 2015 ถึง 2016 และ 2016 ถึง 17 เคนจบฤดูกาลด้วยการคว้าตำแหน่งผู้ทำประตูสูงสุดของพรีเมียร์ลีกได้ทั้งสองฤดูกาล โดยในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 เขาพาท็อตแนมฮอตสเปอร์จบฤดูกาลด้วยการคว้ารองแชมป์พรีเมียร์ลีกและได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลในทัศนะของแฟนๆ จากการโหวตของแฟนบอลทั่วประเทศ ถัดมาในฤดูกาล 2017-2018 เคนสามารถแสดงผลงานที่ดีที่สุดนับตั้งแต่เล่นอาชีพมาโดยเข้าทำไปถึง 41 ประตู จากการลงเล่นทุกรายการ รวม 48 นัด ถัดมาในฤดูกาล 2018-19 เคนพาทีมเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรก ก่อนจะพ่ายให้แก่ลิเวอร์พูล และในเดือนกุมภาพันธ์ คศ 2011 เคนได้ทำสถิติกลายเป็นผู้เล่นที่ทำประตูได้มากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ตลอดกาลของท็อตแนมฮอตสเปอร์ เคยทำประตูให้กับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่รวมทั้งสิ้น 49 ประตูจากการลงสนาม 69 นัด และเขาถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทำประตูในนามทีมชาติได้ในทุกระดับ รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี 19 ปี 21 ปี และทีมชาติชุดใหญ่ เขาทำประตูแรกให้กับทีมชาติชุดใหญ่ได้ในเดือนมีนาคม ค.ศ. 2015 และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมชาติในค.ศ. 2018 ก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่รัสเซียจะเริ่มขึ้น โดยเคนสามารถพาอังกฤษผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้ ซึ่งถือเป็นอันดับที่ดีที่สุดของอังกฤษนับตั้งแต่ฟุตบอล 1990 นับตั้งแต่ฟุตบอลโลก 1990 นอกจากนี้เคนยังคว้าตำแหน่งผู้ทำประตูสูงสุดประจำการแข่งขันและได้รับรางวัลรองเท้าทองคำ เคนได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จักรวรรดิบริติชจากเจ้าชายวิลเลียมดยุคแห่งเคมบริดจ์ในเดือนมีนาคม ค.ศ. 2019 ณ พระราชวังบักกิงแฮม ในฐานะที่เป็นนักฟุตบอลจากอังกฤษที่มีผลงานยอดเยี่ยมตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมากับสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ และมีผลงานที่โดดเด่นในการเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้รับตำแหน่งผู้เล่นที่ทำประตูได้มากที่สุดในการแข่งขันฟุตบอลโลก 2018 จำนวน 6 ประตู และอังกฤษสามารถคว้าอันดับที่ 4 ได้ เคนยังอยู่ในชุดที่ทีมชาติอังกฤษคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป 2020 ซึ่งเป็นการเข้าชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรก แฮร์รี่เคนเกิดเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม ค.ศ. 1993 ที่ย่านวอลทามสโตว์ในฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงลอนดอน มีชื่อเต็มว่าแฮร์รี่ เอ็ดเวิร์ด เคน โดยครอบครัวของเคนนั้นล้วนแต่เป็นแฟนของสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ จึงทำให้เคนเติบโตมากับท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างเต็มตัว โดยมีเท็ดดี้ เชอริงแฮม อดีตกองหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์และทีมชาติอังกฤษ เป็นนักฟุตบอลในดวงใจ แฮร์รี่ เคน เริ่มต้นจากการเป็นนักฟุตบอลเยาวชนชุดอายุไม่เกิน 7 ปีของทีมอาร์เซนอล แต่ได้ย้ายออกมาหลังจากอยู่ได้เพียง 2 ฤดูกาล เนื่องจากถูกมองว่ามีรูปร่างเล็กเกินไป และย้ายไปอยู่กับลีดเวย์โรเจอร์สโมสรระดับเล็กย่านลอนดอนเหนือละแวกเดียวกับที่ตั้งสนามและสโมสรของอาร์เซนอล จนกระทั่งย้ายมาอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในปีค.ศ. 2009 ในรุ่นอายุไม่เกิน 11 ปี และได้พัฒนาการเล่นขึ้นมาตามลำดับ โดยทำประตูไปได้ 22 ประตู จากการลงเล่นไปทั้งหมด 32 นัด ในชุดอายุไม่เกิน 18 ปี และจากนั้นก็ทำประตูได้อีก 10 ประตู จากการลงเล่นทั้งหมด 16 นัด ในชุดอายุไม่เกิน 21 ปี ก่อนที่จะมีโอกาสได้เล่นในทีมชุดใหญ่ครั้งแรกกับรายการยูโรปาลีกกับฮาร์ตเมื่อเดือนสิงหาคม ค.ศ.
ก่อนหน้าที่เคนจะได้ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ เคนได้ถูกปล่อยไปหาประสบการณ์กับเลย์ตันโอเรียนต์ แบบยืมตัวในช่วงต้นปีค.ศ. 2011 และต่อมาก็ได้ย้ายไปแบบยืมตัวกับอีกหลายสโมสร แฮร์รี่เคนได้กลับมาสู่ทีมชุดใหญ่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์อีกครั้ง ในเดือนเมษายนในฤดูกาล 2013-14 โดยทำไปได้ 12 ประตูจากทุกรายการที่ลงแข่งขัน ก็ขอจบคลิปประวัตินักฟุตบอลแฮร์รี่เคนไว้เท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ